อ้าว สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูจุ๋มอีกแล้วค่ะ อากาศร้อนอบอ้าวจังเลยค่ะครูจุ๋มก็เลยออกมานั่งเล่นที่นอกบ้านค่ะ ที่ใต้ต้นไม้ร่มรื่น ร่มเย็น คลายร้อนไปได้บ้างค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ มีวิธีคลายร้อนอย่างไรกันบ้างเอ่ย น้องซูโม่ค่ะ น้องซูโม่ ยกมือ น้องซูโม่ว่ายังไงครับ อ๋อ ซูโม่บอกว่าซูโม่ร้อน ซูโม่ก็ไปอาบน้ำครับคะน้องนินา น้องนินาว่ายังไงคะลูก อ๋อ น้องนินาบอกว่า เวลานินาร้อน นินาก็ให้คุณพ่อเปิดแอร์ให้ค่ะ เอ๊ะ มีใครอีกนะ จะบอกได้หรือเปล่าเอ่ย น้องมิกค่ะ น้องมิกยกมือค่ะ น้องมิกบอกว่า น้องมิกชอบเปิดพัดลมครับ โอ้โห เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ สามารถบอกวิธีคลายร้อนได้ค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วค่ะ สภาพอากาศก็จะร้อนอบอ้าวมากกว่าฤดูฝนและฤดูหนาวที่ผ่านมาค่ะ และด้วยสภาพอากาศในฤดูร้อนที่ร้อนอบอ้าว ฤดูร้อนจึงมีเทศกาลและกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่น เทศกาลสงกรานต์ ในเทศกาลสงกรานต์ นอกจากจะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้ว ผู้คนยังพากันออกมาเล่นน้ำสาดน้ำเพื่อคลายร้อนกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมการเล่นว่าวค่ะ เด็กๆเคยเล่นว่าวกันไหมคะ ในฤดูร้อนจะมีลมที่เหมาะสมเหมาะกับการที่จะนำว่าวมาเล่นกันค่ะ แล้วที่นิยมมากที่สุดก็คือการไปเที่ยวทะเลค่ะ เพราะว่าที่ทะเลจะมีลม มีน้ำทะเลสามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานเลยค่ะ คลายร้อนก็ได้อย่างดีเลยค่ะ ใครอยากไปเที่ยวทะเลกันบ้างคะ อยากไปค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องดูแลระมัดระวังตัวเองนะคะ เพราะสถานการณ์ของโรคโควิดนั่นเองค่ะ และกิจกรรมที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ แน่นอนค่ะ พบกับครูจุ๋มทุกครั้งก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้และคลายเหงากันค่ะ ถ้าอย่างนั้นกิจกรรมของเราในวันนี้ก็จะเกี่ยวกับอากาศร้อนอบอ้าวใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นครูจุ๋มนึกออกแล้วค่ะ เรามาประดิษฐ์พัดคลายร้อนกันดีกว่าค่ะ เด็กๆค่ะเราไปเตรียมอุปกรณ์กันค่ะอุปกรณ์ไม่ยากเลยเป็นของที่เราหาได้ง่ายมากเลยค่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆคะเรามาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะอุปกรณ์ที่เราจะประดิษฐ์พัดคลายร้อนวันนี้หาได้ไม่ยากค่ะเราจะใช้กระดาษนิตยสารค่ะหรือกระดาษโบชัวที่โฆษณาสินค้าค่ะหรือถ้าไม่มีเราก็อาจจะใช้กระดาษ A4 ที่คุณพ่อคุณแม่เหลือจากการทำงานที่ไม่ใช้แล้วค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะครูจุ๋มใช้กระดาษนิตยสารนะคะ2แผ่นค่ะแล้วครูจุ๋มก็จะตัดริมของกระดาษที่รุ่ยๆไม่เรียบร้อยตัดออกค่ะแล้วเราก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะยังไม่ต้องทิ้งนะคะอุปกรณ์ต่อไปของเรากาวค่ะเด็กๆพู่กันค่ะเด็กๆกรรไกรค่ะเราจะใช้กรรไกรปลายมนค่ะเด็กๆสำหรับเด็กๆเด็กๆจะต้องใช้กรรไกรปลายมนและเวลาใช้เราจะต้องระมัดระวังเกิดอันตรายนะคะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆเรามาลงมือประดิษฐ์พัดกันเลยค่ะ เราจะพับกระดาษครึ่งหนึ่งนะคะเด็กๆพับเข้ามาให้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ของกระดาษ แล้วเราก็จะใช้นิ้วรูดให้เรียบนะคะตีให้เรียบเลยเสร็จหรือยังคะเด็กๆจากนั้นเด็กๆยกกระดาษขึ้นค่ะ แล้วก็คว่ำลงนะคะตอนนี้ส่วนที่เราพับจะอยู่ด้านล่างแล้วนะคะเด็กๆต่อไปเราจะยกกระดาษด้านล่างขึ้นค่ะแล้วก็พับลงไปค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้ค่ะเด็กๆได้ไหมเอ่ยทำได้ไหมคะเด็กๆต่อไปค่ะยกกระดาษขึ้นค่ะแล้วก็คว่ำลงค่ะ ได้ไหมคะ ทีนี้เราก็ยกกระดาษขึ้นค่ะพับทบไป ที่เราพับเมื่อสักครู่ค่ะให้ริมของกระดาษเท่ากันเลยเห็นไหมคะเด็กๆแล้วเราก็ใช้นิ้ว รูดให้เรียบค่ะเด็กๆไม่เป็นไรค่ะใจเย็นค่ะค่อยๆทำไปเรื่อยๆยกกระดาษค่ะเหมือนเดิมค่ะเด็กๆคว่ำลงแล้วยกขึ้นแล้วก็พับ ให้ปลายของกระดาษ เท่ากันเลยเห็นไหมคะเท่ากันเลยค่ะเด็กๆรูดให้เรียบค่ะเราจะพับแบบนี้ไปเรื่อยๆเด็กๆคะการทำงานศิลปะช่วยฝึกให้เรามีความพยายามและมีความอดทนค่ะเด็กๆเราพับต่อไปเรื่อยๆนะคะใกล้จะหมดแล้วค่ะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ยครูจุ๋มเชื่อว่าเด็กๆจะต้องทำได้อย่างแน่ๆเล ย มาค่ะเด็กๆ แข่งกันเร็ว มาค่ะมาค่ะ ของครูจุ๋มใกล้จะหมดแผ่นแล้วนะคะ สู้ๆค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะเด็กๆ เด็กๆค่ะ กระดาษครูจุ๋มพับหมดไป1แผ่นแล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย สวยไหม สวยไหม แต่ยังไม่เสร็จนะคะเด็กๆ เราจะพับแบบนี้ค่ะ อีก1แผ่นค่ะ อีก1แผ่นที่เหลือนะคะ เด็กๆ เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆ เราพับกระดาษเข้ามาครึ่งหนึ่ง แล้วก็รูดให้เรียบความค่ะ เราก็จะทำการพับเหมือนเดิมค่ะ พับกลับไปกลับมาเรื่อยๆเลย ที่สำคัญนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ต้องให้ปลายของกระดาษเท่ากันค่ะ ตรงที่รอยพับค่ะ ให้เท่ากันเลยค่ะ พับต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนหมดแผ่นเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เด็กๆค่ะ เราได้ชิ้นส่วนที่เราพับทั้งหมด2ชิ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราจะนำชิ้นส่วนทั้ง2ชิ้นมาทากาวประกบกันค่ะ แล้วเราก็จะต้องใช้ไม้ไอศครีมนะคะ เราจะทากาวครึ่งหนึ่ง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราจะไว้เป็นด้ามจับของพัดค่ะ เรามาทากาวที่ไม้ไอศครีมกันก่อนนะคะ ทากาว2ด้านเลยค่ะ แล้วเราก็วางไว้ก่อนนะคะเด็กๆ จากนั้นเราก็มาทากาวที่ชิ้นส่วนทั้ง2ชิ้นนี้เพื่อที่จะนำมาประกบกันโดยให้ทากาวตรงส่วนที่เอาด้านที่เราพับเข้ามาครึ่งหนึ่งเอาไว้ด้านบน ส่วนด้านนี้เป็นด้านที่เรียบๆที่เราไม่ได้พับนะคะ เราจะทากาวส่วนนี้ จากนั้นเราก็นำไม้ไอศครีมมาวาง แล้วก็ใช้อีกชิ้นหนึ่งวางทับลงไป ประกบกันค่ะเด็กๆนำมาต่อกันแล้วค่ะเด็กๆน่าเห็นไหมคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ เราจะใช้กระดาษที่เราตัดไว้เศษกระดาษนะคะ มาพันบริเวณรอบๆ เพื่อล็อกให้เป็นฐานของพัดค่ะ ทากาวที่กระดาษเลยนะคะ ทาให้หมดเส้นเลยค่ะเด็กๆเราก็รวบกระดาษที่เราพับเอาไว้พันเลยค่ะ หมุนค่ะเด็กๆ หมุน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  พันไปเรื่อยๆจนหมดเส้นเลย เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ได้แล้วค่ะพัดของเรา สวยไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะพัดเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ช่วยคลายร้อนได้ เมื่อเรานำมาพัดโบกไปโบกมาก็จะเกิดลมทำให้เราคลายร้อนได้ค่ะ เด็กๆคะ วันนี้ เวลาหมดแล้วค่ะ รบกวนผู้ปกครองถ่าย ภาพกับผลงานของเด็กๆที่ประดิษฐ์พัดแล้วส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะครูจุ๋มอยากเห็นผลงานของเด็กๆมากเลยค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะครูจุ๋มจะมีกิจกรรมสนุกๆแบบนี้มาฝากเด็กๆกันอีกค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ